สันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ เช้านี้ก็ ทานอาหารเช้ากันหรือยังเอ่ย มาส่งความรัก ความเมตตาดูแลสุขภาพของตัวเอง ก็มีหอยดองจากราชบุรีนะคะ ข้าว ญี่ปุ่นจากร้านอาหารฟูจิค่ะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ ยามเช้าแล้วก็นี่เลยน้ำเต้าหู้ร้อนๆ แล้วก็ เติมสุขภาพดีด้วย แม่มดโกโก้ค่ะ มีเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเรา อยากจะให้เซลล์ในร่างกายของเราค่ะ ได้รับการดูแลปฏิบัตินะคะ เซลล์เป็นล้านๆเซลล์ผิวผมขนเล็บอยู่ใน ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ อยากให้สุขภาพดีเติมสารอาหารดีๆนะคะ พ่อมดคอฟฟี่พลัส ซึ่งในโกโก้ก็มีเบต้ากลูแคน ในกาแฟพ่อมดก็มีเบต้ากลูแคน เติมให้เต็มค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะ ผิวผมขนเล็บมันเสื่อมไปทุกวัน ระบบเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองลำไส้เส้น เลือดเส้นทุกอย่างนะคะ เป็นเซลล์ทั้งนั้นเลย เราอยากให้ดี เราก็ต้องดูแลกันแบบยาวๆไปเลยนะคะ ดูแลกันแบบยาวๆไปเลยค่ะ ดูแลต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ เขาเป็นกลุ่มอาหาร เขาเป็นกลุ่มอาหารเสริมเป็นสมุนไพรค่ะ เราอยากได้สุขภาพแล้วก็มี CBD มีเทอร์ปีนด้วยนะคะ ฉีกชงดื่มแบบนี้เลย น้ำเต้าหู้ แม่มดโกโก้พ่อมดคอฟฟี่ลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญ เราอย่าลืมนะคะ แม่มดมีถั่งเช่า ทำไมเยอะแยะ มากมายแต่ละผลิตภัณฑ์ ดูแลเซลล์ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีสารอาหารสารสกัดที่แตกต่างกันไป ใช่ไหมคะ พอแตกต่างกันไปเราจะกินอย่างเดียวมันก็ได้อย่างเดียวกินหลายๆอย่างมันก็มิกเห็นเหมือนอาหารเช้าเห็นไหมคะ กินข้าวเปล่า ข้าวอย่างดีนะ ข้าวจากญี่ปุ่นนะคะ อย่างดีเลย พอไหมคะ ไม่ไหวค่ะ นี่หอยดอง ก็หั่นหอมใส่กระเทียม ก็มีโปรตีนด้วยมีถามว่าอาหารแค่นี้เพียงพอต่อการดูแลไหมคะ ต้องเสริมค่ะ ต้องเสริมใส่อะไรไปบ้างแล้ว เอ่ย มีโกโก้แล้วใช่ไหมคะ อันดับแรก แต่ในที่ละลายก็คือใครคะ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ นี่เลยค่ะ กลัวแต่ในวัย 46 เซลล์เสื่อม ฮอร์โมนปรับเปลี่ยนนะคะ นี่เลย ในโกโก้มีสารอาหารทั้งหมด พวกลูทีน แคลเซียม คอลลาเจน 25 ชนิดอยู่ในนี้ แม่มดคอฟฟี่ 22 ชนิด แล้วก็พ่อมดคอฟฟี่ 24 ชนิด ถ้าพูดทั้งหมดนี้ค่ะ รวมแล้วกี่ชนิดคะ เยอะมาก เป็น 40-50 ชนิดใช่ไหมคะ ไม่เพียงพอแล้วก็ครูกระแตก็เสริมด้วยผิวผมขนเล็บเวลาออกแดดหรืออะไรผิวเราจะได้แข็งแรงสำคัญมากๆผิวแข็งแรงผมแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะต้องยอมรับว่า เชื้อโรคข้างนอกเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะหลายคนเป็น อะไรที่แบบกระทันหันเป็นอะไรที่ไม่รู้ค่ะป้องกันดีกว่ารักษาก็ประมาณนี้ค่ะ1ช้อน ประมาณ กรัมเล็กๆนะคะครูแต่2ไปเลยค่ะ อยากดูแลตัวเองนะคะให้ทันไปเที่ยว ให้ทันไปเที่ยวอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นานๆอยากจะมีร่างกายสวัสดีค่ะพี่เหมียวยินดีต้อนรับนะคะพี่เหมียวอยู่ชลบุรีทำร้านนวด อยู่ที่ชลบุรีนะคะสายสุขภาพสาย healthy เหมือนกันนี่เลยก็จะได้เป็นผงแบบนี้ เนี่ยค่ะ มีอะไรคะ1น้ำเต้าหู้ร้อนๆน้ำเต้าหู้ร้อนๆใส่โกโก้1ซอง มีเบต้ากลูแคนมีลูทีนบำรุงสายตาลดความดันเบาหวานนี่ค่ะคือเรารู้อยู่แล้วโปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนจากพืช ต่างๆนะคะแคลเซียมคอลลาเจนใส่ลงไปค่ะสมุนไพรเห็ดหลินจือเก๋ากี้แปะก๊วยถังเช่าวันนี้ทำไมให้ผิวผมขนเล็บแข็งแรง ความดันไม่มาเบาหวานไม่มี ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆเห็นไหมคะ ร่างกายของเราเขามีนวัตกรรมในร่างกายของเราเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วค่ะเห็นไหมคะทานข้าวข้าวนี้มาจากร้านอาหารฟูจิ หอยดองจาก ราชบุรีจากครูแจงแล้วก็ไข่ต้มถามว่าถ้าคนทานได้แค่นี้เพียงพอไหมแต่ในนี้เลยค่ะสารอาหารจาก โอ้25 ชนิดมีอะไรบ้างคะ สมุนไพร เห็ดหลินจือถั่งเช่าเกากี้ลูทินเบต้าแคโรทีน เมล็ดทับทิมจากองุ่นนะคะวิตามินบี ข้าววันนี้โอ้ซื้อมาเป็นแพ็คเนี่ยไม่ไหวใช่ไหมคะ ครบจบเลย นี่คืออาหารเช้า แนะนำนะคะ ลดความดันเบาหวานไขมันภูมิแพ้โอเคขอบคุณมากค่ะ